เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตกมรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุชุมชนเลิศชัยเรดิโอ FM 104.75 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมช.คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายกมรดกล้ำค่า มยงชิดมะปรางลือชา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน รายการอปมช.คุยข่าวนะครับวันนี้ ได้นำเสนอข่าวที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องประชาชนในชุมชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน รายการนี้ได้นำเสนอท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกเช้านะครับเป็นประจำทุกวัน นะครับ2เวลาก็คือเวลา 6 นาฬิกาและเวลา 12 นาฬิกา เป็นประจำทุกวันครับ ทางรายการนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านผู้ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนรายการ นั่นก็คือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกนะครับขอขอบคุณนะครับทางด้านนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกผู้จัดการร้านอาหารครัวคุณรัฐ คุณสันตินุชหอมครับ ขอขอบคุณนะครับทางด้านประธานชมรมชาวใต้จังหวัดนครนายก ผู้จัดการปั๊มน้ำมันเชลบ้านห้วยโรงอำเภอปากพลี นะครับโดยท่านอุทัยทองเดช และต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมบ้านสวนทิพย์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกโดยเจ๊น้อยจันทราพร ท่านผู้ฟังครับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกจัด งานแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์การประมูลเลขทะเบียนรถสวยประจำปี 2518 ที่ลานจอดรถหน้าศาลากลางหลังใหม่จังหวัดนครนายก วันที่ 6 มีนาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา นายชานนท์ วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีแถลงข่าว การประชาสัมพันธ์ การประมูลเลขทะเบียนรถสวยหมวดกไก่ต่อเต่า นครนายกประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าขนส่งจังหวัดนครนายกเจ้าหน้าที่จากสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานและก็ให้การต้อนรับประธานในพิธีจำนวนมาก เมื่อประธานในพิธีเดินทางถึงพิธีกรได้กล่าวต้อนรับ ต่อจากนั้นนะครับเชิญทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ชมการแสดงโชว์ป้ายบนเวทีการแสดง นะครับเป็นชุดการแสดงที่สวยงามมาก จบการแสดงครับพิธีกรได้เรียนเชิญ นายชานนท์วสิกะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และคุณเยาวมาศเถี่ยวทอง หัวหน้าขนส่งจังหวัดนครนายกขึ้นบนเวทีและก็เริ่มมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านได้กล่าวกับสื่อมวลชน
ภาค กลางเรานครนายกเราเนี่ยก็ติดอันดับ top 10 นะครับในภาคกลางที่อากาศร้อนนะครับ ก็ผมก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ได้ที่ได้รับเกียรติมาร่วมแถลงข่าวในการประมูลทะเบียนวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมี เป็นการประมูลทะเบียนรถยนต์ที่นั่งไม่เกิน7คนครั้งที่5ใช่ไหมครับครั้งที่5ในหมวดอักษรกตซึ่ง มีความหมายว่าการงานก้าวหน้าการค้ามั่งคั่งเศรษฐีตลอดกาลนะครับซึ่งอันนี้ก็สืบเนื่องจากว่าทางกรมขนส่งทางบกนะครับได้มอบให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกนะครับนำเลข ทะเบียนรถยนต์มูลค่า ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะครับครั้งที่5หมวดอักษรกตที่เป็นที่นิยมนะครับซึ่งในกตอันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วว่ามันมีความหมายแฝงอยู่แล้วก็ในทะเบียนเลขสวยของเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 4-5 อย่างในเลขทะเบียนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ช้างน้ำตกมะยงชิดแล้วก็มีอะไรอีกนะ แล้วมีเขื่อนนะครับซึ่งในแต่ละภาพเดี๋ยวก็จะมีความหมายเช่นช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครนายกของเรานะครับแล้วก็มะยงชิดก็ทราบอยู่แล้วเป็น GI ของเรานะครับเขื่อนก็ขุนด่านปราการชลน้ำตกก็มีหลายแห่งที่มันจะอยู่ใน ป้ายเพจ ทะเบียนรถสวยงามนี้นะครับซึ่งนอกจากเราจะได้ประมูลเลขสวยแล้วเนี่ยครับได้เอาไปเป็นภาพสวยงามแล้วเนี่ยเราจะ ได้ร่วมกันทำบุญนะครับเพราะว่าเงินต่างๆที่ท่านประมูลเข้ามาเนี่ยนะครับก็นำไปใช้ในกิจการกุศลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการฝึกอบรมที่ทางขนส่งจังหวัดได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็จะดำเนินการต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบรมเรื่องใบขับขี่ให้เด็กและเยาวชนใช่ไหมครับแล้วก็มีโครงการอีกมากมายซึ่งเดี๋ยวจะให้ท่านขนส่งจังหวัดได้เล่าให้ฟังนะครับก็ในท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้นะครับว่าที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้เรานะครับให้มีผู้คนเข้ามามากมายแล้วเพราะว่าเรามีการประมูลนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับคือทั้ง onsite ออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com นะครับแล้วก็ถ้าทางด้วยวาจานะครับในวันที่ 22 มีนาคมวันเสาร์นะครับ 22 มีนาที่โรงแรมชลพฤกษ์นะครับที่บ้านนาของเรานะครับในเบื้องต้นก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
นะครับเป็นเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกที่ได้
ขอขอบพระคุณท่านชานนท์เป็นอย่างสูงค่ะแต่ว่าคราวนี้เรื่องรายละเอียดค่ะอย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เกียรติ นะครับให้
จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 มีนาคม
พูดคุยนะครับอย่างเป็นกันเองกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้ ต่อจากนั้นนะครับคุณเยาวมาศเทียวทองขนส่งจังหวัดนครนายกก็ได้กล่าวถึงขั้นตอนและการ การใช้เวลาในการจัดการประมูลป้ายทะเบียนรถสวยนะครับหมวดกไก่ต่อเต่านครนายกครั้งที่ 5 ในครั้งนี้นะครับณโรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในวันที่ 22 มีนาคม 2560 ใน2568 นี้ครับ
ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะคือในวันนี้นะคะก็สำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกนะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะสำหรับการประมูลเลขครั้งที่ 5 ครั้งนี้นะคะ ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกเนี่ยก็ได้กำหนดนะคะหมายเลขทะเบียนรถไว้ที่เราจะนำประมูลนะคะทั้งหมด 301 หมายเลขนะคะแล้วก็ใน 301 หมายเลขเนี่ยเราก็จะกำหนดไว้ 3 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็น เลขที่มีความเหมือนกัน 4 ตัวเช่นกต9999นะคะกต8888นะคะซึ่งเลขที่เหมือนกัน 4 ตัวเนี่ยก็จะมีราคาเริ่มต้นในการประมูลเนี่ย 50,000 บาทนะคะแล้วก็เราจะมีเพิ่มราคาทุกครั้งในการเพิ่มราคาเนี่ยก็จะเพิ่มครั้งละ 5,000 บาทนะคะส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะแล้วก็มีเลข1ตัวนะคะแล้วก็มีเลขเหมือนกัน2ตัวนะคะแล้วก็มีเลขเหมือนกัน3ตัว นะคะเช่นกต1กต88กต55นะคะกต789นะคะเลขกลุ่มที่2เนี่ยเราจะเริ่มราคาการประมูลกันเนี่ยนะคะที่ 10,000 บาทแล้วในการเคาะแต่ละครั้งในการเพิ่มราคานะคะเราก็จะเพิ่มกันครั้งละ 2,000 บาทนะคะส่วนเลขกลุ่มสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเลขที่ หลักพันนะคะแล้วก็เลขเรียงนะคะเลขเรียง3ตัวเลขเรียง4ตัวนะคะเลขคู่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น1 2 3 4 5 5 9 9 8989นะคะเลขพวกนี้ก็เราจะเริ่มต้นในการประมูลกันที่ราคา 3,000 บาทนะคะแล้วก็ในการเพิ่มราคาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มประมาณ 1,000 บาทนะคะในทุกครั้งนี่ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ ประชาชนทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะเลขสวยต่างๆเหล่านี้นะคะเข้าร่วมประมูลซึ่งการประมูลเนี่ยก็มี2ช่องทางนะคะช่องทางที่1นะคะก็คือที่ท่านผู้ว่าได้เรียนไปแล้วก็คือว่าในเรื่องของประมูลทาง www.tabianrot.com นะคะแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือมาประมูลด้วยตัวเองเลยค่ะที่ โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทนะคะและส่วนการลงทะเบียนเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกเรานะคะก็ได้มีการเริ่มลงทะเบียนไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่2 กุมภาพันธ์แล้วก็ยังคงลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ ต่อเนื่องนะคะถึงวันที่ 22 มีนาคมเราจะปิดประมูลปิดการลงทะเบียนกันแล้วก็การลงทะเบียนเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกเลยนะคะหรือนะคะมาลงทะเบียนที่หน้างานก็ได้แล้วก็ที่เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com นะคะ แล้วก็รายได้ต่างๆนะคะก็อย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วว่าเราก็จะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะซึ่งจังหวัดนครนายกเนี่ยก็จะได้รับเงิน ส่วนแบ่งในเรื่องของการโครงการประมูลเนี่ยก็นำเข้ามาสู่จังหวัดนครนายกเราด้วยนะคะให้กับจังหวัดเราได้มาใช้ในการรณรงค์เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรณรงค์หมวกกันน็อกโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่หรือโครงการต่างๆนะคะที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับเยาวชนนะคะลูกหลานของเราแล้วก็ประชาชนในจังหวัดนครนายกของเราด้วยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางด้านของหัวหน้าขนส่งจังหวัดของเรานะครับคุณนะครับเยาวมาศเตียวทองนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดนครนายก
เยี่ยมเลยค่ะก็เรียกว่านะคะเป็นส่วนหนึ่งของการที่
ได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ สำหรับทางด้านสื่อมวลชนของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่สนใจอย่าลืมนะครับวันที่ 22 นะครับเจอกันที่โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ ได้มีการแถลงข่าวจบสิ้นลงนะครับต่อจากนั้นทางด้านพิธีกรก็ได้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการแถลงข่าวในครั้งนี้ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเป็นพนักงานหรือเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนได้ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับต่อจากนั้นก็ได้จัดเป็นกระบวนนะครับปล่อยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่นะครับไปยังจุดต่างๆของจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาสได้รับทราบแล้วก็สนใจนะครับไปประมูลนะครับในเรื่องของป้ายทะเบียนรถป้ายเลขเด็ดเลขดีเลขสวยตามที่ท่านต้องการ สำหรับรายการข่าวอปมช.คุยข่าวในวันนี้ก็คงจะหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้เป็นประจำทุกวันและเราก็เจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
นครนายกมีสี่อำเภอ นครนายกมีสี่อำเภอ มีอำเภอเมืองบ้านนาปากพลีองครักษ์เรามี40ตำบลเอ้ยวันนี้
สำ